หลบก่อน มีทหารอยู่ข้างหน้า
เราจะทำยังไงดี
มันยังไม่รู้หรอกเรื่องเราหนีมา ถ้าเดินไปเฉยๆมันคงไม่สงสัย
ก็ได้ ลองเสี่ยงดู
เฮ้ยนั่นไงฉันอยู่นั่น
พวกในเมืองตามมาทันแล้ว
กันจัน ต้องออกไปก่อน หลังพวกมันนี่น่ะไป เฮ้ยอะไรกันวะ ช่วยพวกเราเร็ว ไปกันจัน เร็ว